อันนี้ Elgato HD60S มีสายไหมฮะ เฮ้ยสายมันต้องใช้สาย USB สาย USB ไม่ใช่สาย HDMI นี่ไงนี่ไง
นี่โอ้โห
นี่ไง
ผมแยกไว้ให้เลย
อ๋อขอบคุณมากครับอ่ะสาย USB Type C to USB Type A เส้นยาวนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวลายสาย HDMI มากองไว้ตรงนี้ก่อน สาย HDMI ยาว 5 เมตรนะครับ ก็เพียงพอระหว่างโต๊ะ control กับตรงไฟ 5 เมตร เหลือเฟือ 5 เมตร เป็นระยะที่ค่อนข้างคลาสสิกไอ้ฝั่งนี้กองไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็หัวต้องใช้สายแปลงนี่ เป็นหัว Micro to HDMI หัวใหญ่ Type A adapter เสร็จปุ๊บ อ่ะ แล้วก็มาต่อเข้ากับตัวกล้อง ตัวกล้อง AJR Mark III นี่อยู่ข้างบน ใช่ อยู่ข้างบนนี้ ผมก็เสียบมันลงไป ชึบ โอเคงั้นก็ห้อยติดตรงนี้ไว้ก่อน ทีนี้เดี๋ยวต่อเอาภาพทั้งหมดเข้าระบบก่อนนะครับ เริ่มจากเราใช้การ์ด capture Elgato HD60S นะครับ เสียบ USB เข้าไปที่โน้ตบุ๊ก ปั๊บ แล้วก็สาย HDMI ยาว 5 เมตร ต่อเข้าที่ HDMI in นะครับ ฝั่ง HDMI in นะ HDMI in จะอยู่ฝั่งเดียวกับสาย USB Type C เราเสียบเข้าไปตรงนี้ โชะเรียบร้อย อย่างแรกถ้าใช้การ์ด capture ของ Elgato นะครับ เราต้องลงซอฟต์แวร์ Game Capture แล้วก็ลง driver ของ Elgato HD60S ด้วยนะ พอลงไปแล้วปุ๊บ มันก็จะ detect เจอ Game Capture HD60S ชื่อการ์ด Capture เราเลย แล้วก็มันจะเอาภาพเข้ามา ภาพเข้ามาแล้วนะครับ แสง over นิดนึง เดี๋ยวค่อยไปปรับ Capture ได้ครั้งแรกครั้งเดียวแล้วปิดทิ้งไปก่อนปุ๊บ แล้วก็เปิด OBS ขึ้นมา OBS หน้าแรก ๆ เดิมๆ จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราจะเอาภาพเข้ามา เรากดบวกครับ ไปที่อย่างแรกผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วกัน <laughs> จากภาษาไทยเป็นอังกฤษนะครับ English ปึ๊บ โอเค เรากดบวกครับ ไปที่ Video Capture Device ปึ๊บ แล้วกดโอเค แล้ว Capture Device ที่เราจะขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นขึ้นชื่อ Card Capture HD60S ของ Elgato เลยตัวนี้ แล้วกดโอเคมา ภาพมาละ แสง over เดี๋ยวค่อยไปปรับ ทีนี้เราจะไลฟ์เป็นแนวตั้ง เราปรับ Setting ก่อนครับ เปลี่ยน โหมดวิดีโอนะครับ เป็น 1080x 1920 1080x 1920 ปั๊บ เฟรมเป็นแนวตั้งแล้ว แต่วิดีโอเราจะเป็นแนวนอนอยู่ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะหมุนวิดีโอ คลิกขวาไปที่ Transform แล้วก็เลือก Rotate 90 องศา แนวตั้งเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เสียงยังไม่มา เดี๋ยวผมไปเปิดไมค์ก่อน เพราะตอนนี้เสียงอ่ะมันจะมาพร้อมกับสาย HDMI เส้นเดียวกันเลย ไมค์เป็นของ Comica นะครับ เปิดก่อน เปิดสวิตช์ตัวรับตัวส่งปุ๊บ โอเค test test เนี่ยของ Comica test นะครับมันจะมีกราฟขึ้นก็เอาไว้เช็คง่ายดีครับ อ่ะเนี่ยพอมาดูใน Video Capture ตรงนี้ปุ๊บก็จะเห็นว่ามีกราฟเสียงขึ้นเห็นไหมกราฟเสียงเด้งๆนี่คือเสียงเข้า เดี๋ยวพี่ลองฟังดู ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงจากไมค์ตัวนี้ เสียงมันเข้า Video Capture Device ใช่ไหมครับ เราจะมอนิเตอร์เสียงเราไปกดรูปที่ฟันเฟือง เราก็เลือก Advanced Audio Property ปุ๊บแล้วเราจะมอนิเตอร์เสียงเราจะฟังตอนนี้มัน monitor off อยู่เราไม่ได้ยินเนี่ยไอ้ตรง Video Capture Device ที่เสียงมันเข้าเนี่ยเราเลือกเป็น Monitor and Output ปุ๊บเสียงจะได้ยินเสียงผมเสียงตอนนี้ได้ยินมันจะเป็นแบบนี้อยู่มันอาจจะมี noise อยู่ เดี๋ยวผมจะลองใส่ฟิลเตอร์ให้มันเงียบขึ้น กดเลือกฟิลเตอร์คลิกขวาที่ตรงซอสที่เสียงมันเข้าเนี่ยคลิกขวาเลือกฟิลเตอร์แล้วตรง Audio and Video Filter ตัวนี้เรากดบวกฟิลเตอร์ที่เราจะใส่เข้าไปก็คือ noise suppression ปึ๊บแล้วกดโอเคแล้วเลือกเป็น Speak ตัวนี้ จะค่อนข้างเงียบเงียบกว่าเดิมก็จะได้ยินเสียงเราเน้นๆเสียงน้อยเสียงแอร์อะไรพวกนี้จะลดลงไปเยอะเลยฮะก็เป็นเรื่องที่ดีโอเคภาพเสียงเข้าแล้วระบบตอนนี้ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะมีจอให้นางแบบดูนะครับโดยที่เราจะเอาโต๊ะมาไว้ตัวหนึ่งแล้วก็เอาจอหมุนแนวตั้งมาเพิ่งสั่งมาได้ไวมากตะกี้เมื่อกี้เพิ่งสั่งที่แอดไว้มาอันนี้จอของ Philips นะครับ24 นิ้วเสียบอะแดปเตอร์เข้าไป เสียบปลั๊กไฟสาย HDMI เส้นสั้นที่เขาให้มาไม่ได้ใช้เพราะว่าเราสั่งสายยาว5 เมตรมาแล้วเสียบเข้าที่พอร์ต HDMI ข้างหลังจอตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็ปลายสายก็เอาไปต่อเข้ากับ Elgato HD60S การ capture ตัวนี้มันจะมีพอร์ต HDMI out เป็น Pass through out Pass through out หมายความว่าเข้าแบบไหนออกแบบนั้นเลยโดยที่ไม่ได้ผ่านการ process ใดๆนะครับเพื่อจะได้เราจะได้มอนิเตอร์ภาพจากกล้องออกไปได้ตอนนี้กล้องเราหมุนแนวตั้งใช่ไหมแนวตั้งภาพมันก็จะนอนอยู่แบบนี้เราก็ flip กลับมาเป็นแนวตั้งแบบนี้เราก็จะได้เห็นภาพนี้เป็นแนวตั้งละ ใช่ครับที่ไลฟ์ก็จะเป็นแบบนี้เลยแต่ว่ามันจะไม่โชว์บาร์พวกบาร์ข้อมูลโลโก้อะไรพวกนี้นะแล้วก็จะไม่ได้โชว์คอมเมนต์ให้ดูในมือถือเอาอันนี้เหมือนแค่เอาภาพหลังในจอเนี้ยมาโชว์ให้ดูเวลาเดินเข้าเดินออกยื่นของ auto focus มันจะได้เห็นชัด